ค่ะเราไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครนะคะ จังหวัดสกลนครค่ะเสนอแผนโครงการขับเคลื่อน การแก้ไขปัญหาและพัฒนาหนองหารค่ะ ให้ครอบคลุมทุกมิติ ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี 6 ด้าน รวม 26 โครงการค่ะ ที่ห้องประชุมศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย กรุงเทพมหานคร มีการประชุมคณะทำงานพัฒนาอนุรักษ์ และฟื้นฟูหนองหานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 1/2565 โดยมีนายนิรันดร์พงษ์สิทธิถาวร รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุม นายเทิดพงษ์ไทยอุดม ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค 3 เป็นเลขานุการ จัดประชุมคณะทำงานพัฒนา อนุรักษ์ และฟื้นฟูหนองหานจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่วนราชการหน่วยงานเจ้าภาพโครงการในพื้นที่ เข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะ
โดยที่ประชุมได้มีการเสนอการปรับแผนโครงการตามแผนหลักการพัฒนาหนองหานจังหวัดสกลนครรายด้าน พร้อมความก้าวหน้าโครงการตามแผนหลักการพัฒนาหนองหานปีงบประมาณ 2565 และแผนการดำเนินงานปีงบประมาณ 2566 รวมทั้งได้มีการนำเสนอเพื่อพิจารณาแผนงานโครงการขับเคลื่อนการแก้ไขและพัฒนาหนองหานจังหวัดสกลนครให้ครอบคลุมทุกมิติด้วยค่ะ ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ 20 ปี รวม 6 ด้าน ประกอบด้วยการจัดน้ำอุปโภคบริโภค การสร้างความมั่นคงของน้ำภาคการผลิต การจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย การจัดการคุณภาพน้ำและอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ การอนุรักษ์ฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำที่เสื่อมโทรมและป้องกันการพังทลายของดิน และการบริหารจัดการค่ะ รวมทั้งสิ้น 26 โครงการ งบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งที่ประชุมได้พิจารณาและมีมติให้นำแผนงานโครงการดังกล่าว บรรจุเป็นแผนหลักการพัฒนาหนองหานต่อไปค่ะ
ค่ะ